สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีคดีข่มขืนนะที่ศาลอาญาแห่งหนึ่ง ผู้พิพากษาก็ขึ้นตัดสิน เขาก็ถามโจทก์ว่า โจทก์คุณโดนข่มขืนในเวลาไหน โจทก์ก็บอกว่าดิฉันโดนข่มขืนในเวลาตอนตีสองค่ะ ศาลก็ถามโจทก์ว่า เขาทำอะไรคุณมั่ง โจทก์ก็ตอบไปว่าเขาเข้ามาจากประตูแล้วเขาก็ผลักหนูติดกำแพง แล้วเขาก็ข่มขืนหนูค่ะ แล้วศาลก็ถามจำเลยว่าที่เขาพูดมาเนี่ยเป็นความจริงไหม จำเลยก็ตอบว่าเป็นความจริงครับ ผมเปิดประตูเข้ามาแล้วผมก็ผลักเขาติดกำแพงแล้วผมก็ยกขาข้างขวา แล้วผมก็ยืนข่มขืนครับ แล้วผู้พิพากษาก็ถามโจทก์ว่า โจทก์สูงกี่ซมครับ โจทก์ก็ตอบผู้พิพากษาไปว่าสูงร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรค่ะ ส่วนผู้พิพากษาก็ถามจำเลยว่า แล้วคุณสูงกี่ซมจำเลยก็ตอบว่า ผมสูงร้อยแปดสิบหกซมครับ ท่านผู้พิพากษาก็ทุบค้อนปั้ง แล้วก็บอกว่าคดียกฟ้อง โจทก์ก็ตะโกนขึ้นมาจะยกฟ้องได้ยังไงล่ะคะ ดิฉันโดนข่มขืน ติดกำแพงขนาดนี้ฉันเสียหายนะคะ ศาลก็เลยตอบว่าจะไม่ให้ยกฟ้องได้ยังไงครับ คุณผู้หญิง ก็คุณผู้หญิงเนี่ยสูงแค่ร้อยห้าสิบหกซมส่วนจำเลยสูงร้อยแปดสิบหกซมมันจะยืนข่มขืนได้ยังไง โจทก์ก็เลยตะโกนมาว่า จะไม่ได้ได้ยังไงคะ ก็ดิฉันช่วยเขย่งไงคะ